อัปเดตโปรเจกต์ To Be Shop อาคาร ZEB แห่งแรกจาก ZE Build To Be Shop เป็นอาคารสำนักงานของบริษัท eLife System ที่ใช้บริการจากทุกบริษัทในเครือ EM Group โดยได้รับการออกแบบงานสถาปัตย์และวิศวกรรมจาก EM Design บริหารเรื่องพลังงานและติดตั้งพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์โดย EM Energy ก่อสร้างและปรับปรุงอาคารให้ได้เกณฑ์มาตรฐาน ZEB โดย ZE Build ซึ่งปัจจุบันอาคารได้รับการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้ว ในด้านงานสถาปัตยกรรมภายนอก และงานวิศวกรรมระบบ เหลือเพียงการต่อเติมภายในอีกเล็กน้อยตามที่ลูกค้าต้องการ อาคารก็จะสมบูรณ์แบบ 100%
โดยการเข้าเยี่ยมชมอาคารครั้งนี้ มีพี่พีคณัฐวุฒิ ชินวันธนานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท eLife System เปิดต้อนรับทีมงาน พร้อมกับพูดคุยกับทีมงาน เรื่องความพึงพอใจในโปรเจกต์นี้ด้วย
นี่แหละครับ คือหัวใจของ ZE Build และ EM Group ที่อยากทำให้เห็นว่าอาคาร ZEB ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไป แต่มันคือวันนี้ วันที่เราสามารถออกแบบ สร้าง และใช้ชีวิตอยู่ในอาคารที่ดีต่อโลกได้จริง